นอกจากนี้ที่บริเวณลานสถานีรถไฟบางแก้ว ตำบลท่ามะเดื่อ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง นายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัด เปิดงานมหกรรมกินเที่ยวเท่เสน่ห์บางแก้ว พร้อมชมย่านตลาดเก่าอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งเทศบาลตำบลท่ามะเดื่อนะคะ รวมกับอำเภอบางแก้ว และชาวอำเภอบางแก้ว จัดงานทั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน การสร้างความสุข ความสนุกสนาน ความบันเทิง ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ เชื่อมความรักความสามัคคีให้กับประชาชนในชุมชนและนักท่องเที่ยว และยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของเศรษฐกิจในระดับฐานรากให้กับประชาชน และก่อให้เกิดรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลท่ามะเดื่อ และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ เชิญชวนนะคะ เที่ยวงานได้ตั้งแต่ไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้ค่ะ ภายในงานนะคะ ก็กำหนดให้มีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการทำอาหารพื้นบ้าน อาหารคาวหวานของคนในชุมชน การเดินแฟชั่นผ้าไทยของส่วนราชการ องค์กรต่างๆในอำเภอบางแก้ว รวมถึงการประกวดรำวงมหาไทยเพื่อคนไทย การจำหน่ายสินค้าพื้นถิ่น และสินค้าโอท็อป และยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ศิลปินและร้องนักร้องชาวใต้ค่ะ โดยประชาชนก็สามารถเที่ยวชมฟรีได้ตลอดทั้งงานค่ะ